สวัสดีครับผมเพิ่งออกมาครับ ยังไม่ได้มิมเนี่ยครับ เอฟ ซี ผมที่ว่าคอมเมนต์มาหานะครับว่าหามิมหายังไงนะครับ หาตามชายคลองครับผมเนี่ยครับ เดินในคลองเลยครับ วันนี้มาสามคนครับ มากับ ครูเขย <laughs> อ่านู่นเจ้าตัวเล็กครับผม
อะไรวะ
เออผมยังไม่ไป
นี่หัด พลาไหว้กล้องอ่ะเต็มใจหน่อย
ฮะ
จะต้องให้สอน
อ่า
ไปครับนี่ครับไปดูกันครับ ว่าจะเจอไหม
ก็มีมาลังหนึ่งแล้ว โตลังหนึ่งแล้วก็
เนี่ยครับผมจะเดินหาตามชายคลองนี้นะอันนี้ยังไม่เจอมิมกันเลยนะแต่จะเจอหรือเปล่ายังไม่รู้ นะครับ เนี่ยมองเสยขึ้นไปอย่างนี้ครับผม อย่าไม่ต้องไปเดินข้างบนถ้าเดินข้างบนแล้วมองลงมาข้างล่างมันจะไม่เห็นครับ มันจะบังครับผม เพราะมิม มัน ถ้าเรามองอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับเราจะเห็นครับผม เนี่ยอย่างเงี้ย อะไรเรียกอะไรวะ
เจอแล้ว
อือหืออะไรเจอแล้วไงเล่า เออกำลังอธิบายเขาฟังอยู่ ไม่เจอไวอย่างวะ
หัวหน้าปิด
โหมึงเจอไวงี้เดี๋ยวก็พวกหาว่าเตรียมไว้อีกไอ้หา ไหนอะ
หัวหน้าปิดตา
เจอจริงๆเนี่ยอ้าวจริงๆเนี่ย
หัวหน้าปิดตาด้วย
เฮ้ยแก่แล้วมั้ง
เออ
โอ้นี่ครับ โอ้มันน้ำปิดตาเป็นมิมตัวผู้ครับผม นี่ครับ จะล้างแล้วครับ แสดงว่าตรงนี้ไม่มีใครมาหาเลย อ่ะไปครับเดี๋ยวขอตีก่อนครับ อ่าไอตัวเล็กอยากตีเองครับอ่าให้ตีเองเลยเอา
อ้าวเอาเลยโอ้ หวานดี
เอาขวัญขนไม่ล้นเอาเดี๋ยวเฮ้ย
เอาแล้วเอ
เอา
เดี๋ยว
า
ล้นก่อน
เดี๋ยวอวม
ไม่ต้องแล้ว
เอาล้นดิ
เออเอาเลยเอาเลย
ไอ้
ใจเห็นเลย เอาเลยค่อยเจ้าไม่ต้องกลัว
เอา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 
เอาอีกเอาอีก
มานี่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 อย่าพ่อเองไอ้หนูน้อย
พอ
ตีดิไปเลย
เอ้ยแตกแล้ว
ตีหู
มึงต่อยอะไร
มานี่เดี๋ยว
มึงต่อยอะไรไงต้องไงไส้ไป
เดี๋ยว
อยากตีเอา
มานี่เอาไกลไปดิตีเอง
เอาสิ
เปล่า
เออ
ลมควันดิ
เออเฮ้อ
เออแล้ว
เอา
ไอ้นี่อะไรวะ
หงายท้องหงายใจ
ถอยจนหงายท้องหงายไส้อะ
มันสู้อ่ะ
ไม่หนู
เอาตัดเลยจับคอโน้ตตัดเลยนี่ล้านเอาเละ
เละ อ่าโอ้
เออเอา
สวยงามมานี่
ตัดหลังออก โอ้ ถอยจนหงายท้องหงายไส้อะ โอ้น้ำมันจะฝ่อหรือมั้ง
พอพอ
น้ำเยอะ
น้ำเยอะแต่ล้างล้างไม่ได้แล้ว
เออ
โอเค ฝากลังไว้
ไม่ต้องแล้วปล่อยแม่ง
ฝากเอาไว้ฝากไว้
มาเนี่ย
ไปไปดูต่อครับ
ไปครับผมเออที่เจอตรงนู้นอ่ะ
เนี่ยครับเดินหาอย่างนี้นะครับตามชายคลองนี้เลย
ค่อยๆเด้อ
ดูไปเรื่อยๆครับ
เล็กตาดีตัวเล็ก
เพราะว่า
ตูตะ
มิมมันจะ
ตูตะ
อยู่แบบบางทีก็อยู่โล่ๆให้เราเห็นถ้าเราเดินข้างบนอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันจะไม่เห็นไง
ตู ตะ
มันมองมามองไม่เห็นแต่เราเดินชายคลองอ้าวผมเจออีกแล้วครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ยมันจะอยู่แบบเนี้ยครับ
หมอจัดการเลย
เนี่ยครับ
หมอ
โอ้เมื่อกี้ก็กิ้ง
จัดการ
อ่ะ
เขาลอกกันแหละ
ลด ลดให้ลูกเลยมึงตีก็ได้อะ
นะถือเลยเดี๋ยวเราจัดการนะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่นี่โชว์ตีดิบก่อนนะเอา
<laughs> อย่าตีดิบดูวิ่ง
<laughs> มาหมอไกลๆมา
เมื่อกี้มันหงายท้องไปแล้ว
เดี๋ยวกิ้งก็ลอกกันแหละเหมือนเดิมไง
สอง
อ่าเดี๋ยวอันนี้ให้
อืม
เจ้าโรคจิตตีไอสัตว์จะตีดิบอีกแล้วมั้งเนี่ย
ให้คนเรา ไปหน่อย เอานี่
เฮ้ยมันดุแล้วนะ
เดี๋ยวลองก่อน
เอามา
ถือให้ดิ
ตีเลยไปรอวิ่งหนี
เอาเอามันจะตีดิบครับผมไม่อยู่แล้วครับ อ่ะอ่ะเนี่ยเขาจะตีดิบครับดูครับตีดิบจริงๆครับดูนะ <laughs> โดนแล้วครับโดนแล้ว <laughs> ไอ้นี่บ้าเนี่ยไม่ใช่ดีเนี่ยโรคจิตเนี่ย
พ่อ
เอาเอาจริงๆเนี่ยนะโอ้โหก็เยาก็เยา
พ่อโย
หมดเละหมด เอาถือไปดิ เออไหวไหม <laughs> ไหวไหวกูบอกแล้วอย่าเข้าไปไอ้หมอ มีมันต่อยเขาอยู่นะ ไอ้นี่ไม่รู้เรื่องเดี๋ยว กูบอกแล้วว่าดูปลายเดือนสี่เขาเดือนห้าแล้ว มึงจะไปตีดิบไปได้แล้ว เออ หาเรื่องเจ็บตัว เนี่ยก็ว่ามีไม่ต่อยนอนไม่หลับไอ้เนี่ย โดนเยอะไหม โดนเยอะไหม ยังไม่โดนใช่ไหม บอกแล้วว่าโดน กูต้องอยู่ห่างเลยไม่ได้เลยโอ้โห
อ่ะพ่อ
อันตราย
เหมือนจะใกล้หมอกี้เนาะกระเด็นเส้นพลาดเลย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวผม stop คลิปก่อนเดี๋ยวมันจะนานเกินครับต้องเดินหาไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวถ้าเจอก็เห็นครับผม นี่เนี่ยหาอย่างที่ผมบอกนะครับ การหามีมต้องหาชายคลองอย่างเดียว
โคตรเหนื่อยอ่ะ คนโลกเกมเสร็จยัง
นะครับผม
คนโลกจิตใกล้จะเสร็จแล้วไง
อ่าได้มาครับหลังตีดิบเมื่อกี้ครับเอาไม่ได้ดิบ <laughs> ต้องตีสุก
อุ้ยอุ้ย
ผมบอกแล้วมีมมันจะดุ
แม่ นั่นน่ะ
ช่วงเนี้ย <coughs> อย่าไปเล่นกับมันไม่ได้เลยครับ
เอาไปแจ็คไว้ไหน
แต่
แจ็คอยู่ว่าถือไปดิ
ต่อยครับต่อย
หลังนี่นะ
เมื่อกี้ต่อยเขาแต่เขาบอกไม่ถึง ปิดติดหมวกอ่ะไปครับเดี๋ยวดูต่อครับผม
เอาเรื่องแล้วเนี่ยตามเลยหมอตามเต็มเลย
เออเมื่อกี้ผมเดินมาครับแถวนี้เนี่ย มันบินมารับผมครับผมแต่ยังหารังไม่เจอเลยครับ ผม ไม่รู้ว่ามัน มาจากตรงไหน มันมารับผมนะครับ ยังไม่เจอรังเลย ดูตัวเข้าตัวออกก็ยังไม่เห็นเลยครับ ไม่รู้ว่าอยู่พุ่มไหนครับผม เฮ้ยแปลกซะแล้ว มันบินมารับผมเนี่ยรอยผมเดินมาเนี่ยครับ แล้วก็ ยังหาไม่เจอครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหาดูแป๊บครับ อ่ะเจอแล้วครับโอ้โหกว่าจะหาเจอครับที่รับหน้า นี่ครับผม อยู่นี่นี่ครับ หัวน้ำโตเหมือนกันครับผม ใช้ได้เลย โอ้โหอันนี้เรื่องจริงครับมันมารับหน้าผมจริง ผมก็เดินตามเรื่อยนะครับเดินหาดู สังเกตได้เลยครับถ้าเดินหามิมถ้ามีมิมมาบินมาหาเราอย่างเงี้ยนั่นแหละครับรังต้องอยู่แถวนั้น นะครับผมเขาเรียกว่ามิมมารับหน้าเราครับ
ไปโย
ไปเดี๋ยวผมขอตีก่อนครับ
พ่อ
อ่ะเสร็จแล้วครับนี่ครับ ที่ว่าบินรับหน้า ครับ หัวน้ำก็พอได้ครับผม
ไปโย
รังก็ถอดตรงกลางนะครับ อ่ะไปครับหาต่อครับผม ตรงไหนหนู เจอละใหญ่ไหม อ่ะ พอดีผม มัวแวะดูทางนู้นไอตัวเล็กเดินออกหน้าบอกเจอแล้วพ่อรังใหญ่เลย นี่ยังไม่ได้เอาไปไหนเลยครับ ไหน
ยังสา
ใหญ่เปล่า
นะ หัวน้ำตูม
หูใหญ่ครับผม อยู่ก็ต้นสะเดาเล็กโอ้เกาะอย่างเงี้ยว้าวหัวน้ำแฟบ <laughs> นี่ครับหัวน้ำไม่ส่งก็ลังเลย แต่ก็เอาครับผม
ว่ารังใหญ่
ทำไมหัวน้ำมันเป็นแบนๆก็ไม่รู้ เนาะ
แต่ ฝั่งนู้นมันตูมๆอ่ะเนาะ
เออหัวน้ำไม่โป่งอ่ะ ไปขอ
จะเอาหรือจะเอาไว้
ขอตีก่อนครับ
เออไงก็ต้อง
ตัวเล็กมาอีกแล้ว
อ่ะ ตีลงมาแล้วครับหัวน้ำรู้ว่าจะไม่สวยครับ
นี่มือเปล่า
สวยครับแหมใช้มือเปล่าปัดอีกแล้วเมื่อวานก็โดนเยอะ <laughs> นี่ครับปิดตาครับผม
จิ๊บจิ๊บ
จะเดา
แต่แฟบหน่อยสวยครับผม
น้ำปิดตา
อ่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้เลยครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับผม ไปเดี๋ยวไปหาต่อครับผม ไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า <laughs> ไปครับผม
สวัสดีครับ เอา ไป